สวัสดีพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮา มื้อนี้ก็อยู่กับบ่าวอีสานมื้อนี้ อยู่กับบ่าวอีสาน เมื่อยเมื่อยพี่น้องเอ้ย มาแต่ทิศฝึกซ้อมสวนสนามหมด เพื่อมาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน คัก กินข้าวแลงนำกันพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ตำบักหุ่งใส่ครก อันนี้ก็ผัดหน่อไม้ส้มใส่กระทะพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็ผัดมาม่า ผัดมาม่าคนเมา คนเมาเฮ็ดใส่กระทะพี่น้องเอ้ย คักเลย อันนี้ก็ตำแจ่ว แจ่วใส่ครกกับใส่ปลาแดกนำกับบักพริกพี่น้อง คัก กินนี่ละพี่น้องเอ้ย เพิ่นนี่สิกินแมวแทนข้าวนี่ บ่าวอุบลเพิ่นนี่ สาวกำแพงเพชร อันนี้ก็ได้ อันนี้บ่าวโคราชบ้านเอง หางตีดินตับๆ พี่น้องเอ้ย ถือค้อนนะ เองเองคือเขาว่านะ คักเลยเลย สังคมก้มหน้านี่แหละ วัยรุ่นยุค 90
โควิด
ยุคโควิด ลูกออกมาก็สิตั้งชื่อว่าโควิดเพิ่นเอา อุก อุกแฮง มึงเข้าใจยัง จ้า เพิ่นว่าไว้ก็ได้พี่น้องเอ้ย เพิ่นนี่ตอบมาว่า ปุว่าไงว่างั้นแหละ เพิ่นว่า โอ้ย คักพี่น้องเอ้ย บ่าวเพิ่นน่ะ กินข้าวแลงนำกันมื้อนี้ ผัดมาม่าพี่น้องเอ้ย ใส่นี่ละ ใส่ถาดนี่ละ ถ้าบ่ได้ใส่ถาดนี่สิใส่ใบตอง <laughs> คักพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็ตำบักหุ่งใส่จานนี่ ถ้าบ่ได้ใส่จานก็สิเทลงพื้นหมดละ <laughs> เอามากินข้าวแลงนำกันมื้อนี้ก็อยู่กับบ่าวอีสานพี่น้องเอ้ย คัก บ่าวกำแพงเพชรนี่ ลูกสองเมียบ่มี อันนี้โสด
ยังว่างนะครับ
ยังว่าง
ยังว่างอยู่
พุ้นละคนส่งโดยสารพุ้นละว่าง บึดไปจองตั๋วรถพี่น้องเอ้ย เว้าไปเมียเพิ่นมาเปิดเบิ่งอีกยากอีกละ เอา เอา มากินข้าวแลงนำกัน พุ้นปลาไหลก็พุ้น ห้อยอยู่พุ้นพี่น้องเอ้ย ยังบ่ได้คั่วอยู่นี่ อยู่ในถุงนี่ อันนี้ก็ถุงกบ ไปใส่เบ็ดมาก็ได้หว่าง 3 โลนี่ละ เมื่อคืนนี่หั่น
ย่างเอา
3 โลย่างพี่น้องเอ้ย กบมาได้หว่างสามโตพี่น้องเอ้ย <laughs> เอา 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 พี่น้องเอ้ย ส่ำนี้ละ บ่าวอีสานกินข้าวกินน้ำก่อนเมื่อย มื้อนี้ก็ได้
เดี๋ยวสิถ่ายตอนขนาดสนามให้เบิ่งเนาะ
มักก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดซับข่าตะไคร้ใบมะกรูด พอได้ใส่ต้มปูต้มปลาไปนำหมู่นั่นละพี่น้องเอ้ย เอ้า เว้าหลายก็บ่ได้ น้ำลายแห้ง